สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับช่อง N O N Z สี่สองเจ็ด นะครับ วันนี้ไปดูที่ดักกุ้งนะครับ เดี๋ยวไปดูอันใหญ่ก่อนครับ ฝนเพิ่งจะหยุดครับ ผมบรรยากาศตอนฝนตก เนี่ยผม ฝนยังลงอยู่นะครับผม เนี่ยผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ปะ ไอ้มุงดักกุ้งนะครับวันนี้ เนี่ยผมได้เยอะครับ แต่อันนี้ก็เหมือนเดิมครับพัง พังแก้ว เนี่ยผม ได้เยอะครับผม มีตัวใหญ่ เนี่ยผม ตัวใหญ่ครับผม วันนี้ได้ได้ตัวใหญ่ ได้ตัวใหญ่อยู่หลายตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูอันที่ใส่ขวดนะครับ ว่าจะได้ป่ะ นี่ครับผมที่ได้ ฝั่งนี้ก็ลงนะครับผม แถบนี้ก็ลง แล้วก็แถบแถบเดิมก็ลงนะครับ วันนี้เหมือนจะได้เยอะนะครับ นี่ครับผมทั้งหมด ได้ปลานะครับ แต่ว่ามีอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ปลา มีกุ้ง มีกุ้งแทน ผมจัดเรียง นี่ผม เนี่ยผมชุดนี้ได้ปลาหมดเลยนะครับแต่ยกเว้นอันนี้นะครับอันนี้ได้กุ้ง เดี๋ยวผมไปวางที่รถกันครับ มาดูฝั่งนี้ต่อครับ นี่ครับผม ได้ปลาได้กุ้งครับ แถบนี้เลย ห้าอันครับ ครับผม ได้กุ้งครับผมสามขวดท้ายแล้วได้ปลาสองตัว วันนี้ก็ คุ้มค่าน้ำมันนะครับ เดี๋ยวอันนี้ไปเก็บนะครับยังเหลืออีกสองอัน วันนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะครับเพราะได้ได้ได้ทั้งหมด ครับผมตัวใหญ่ๆ ไปดูอีกสองอันครับ อีกสองอันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับผมสองอันที่เหลือ ได้กุ้งกับได้ปลา นี่ครับผมเฉพาะในสุ่มที่ดักกุ้งครับ ที่เหลือยังไม่ได้เทนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนท้ายครับผมรวมๆแล้วจะได้เยอะได้น้อย นี่ครับผมรวมทั้งหมดแล้ว ได้เยอะอยู่นะครับ น่าจะโลหนึ่งอ่ะ นี่ครับผมน่าจะโลหรือสองโลเนี่ย วันนี้ก็ขอลาขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ กดติดตามจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อไปนะครับ